เริ่มแรกก็คือน้องคลอดมาคือน้องหายใจเสียงดัง แล้วก็ได้มาตรวจพบว่าน้องอ่ะเป็นโรคหลอดลมตีบพอน้องอาอายุมากขึ้นแล้วน้องหายใจแบบ แรงทุกวันอย่างเงี้ยแล้วกระดูกซี่โครงน้องอะค่ะมีผิดรูป
น้องเป็นโรคปากแหว่งเพดานโหว่และมีปัญหาเกี่ยวกับการกลืนนม ตอนแรกเนี่ยน้องทานนมทางสาย ก็คือเข้าทางปาก ต่อไปที่กระเพาะอาหารเลย แล้วคราวนี้น้องมีปัญหาเรื่องสำลักนมขึ้นมาทำให้ปอดน้องติดเชื้อ
น้องคลอดก่อนกำหนด ประมาณ ยี่สิบแปด สัปดาห์ น้องมีภาวะ หยุดหายใจอะค่ะ แล้วแม่ก็ไม่รู้จะต้องทำยังไง ก็เลยต้องปั๊มหัวใจน้องขึ้นมา แต่ว่าแม่ไม่รู้ ไม่ ไม่รู้วิธีการปั๊มหัวใจ ก็เลยกดผิด ทำให้ซี่โครงเขาหัก คุยกับคุณหมออะค่ะ คุณหมอบอกว่าน้องจะต้องอยู่ที่นี่ นานหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าน้องเป็นโรคปอด แล้วเขาเป็นเยอะก็คือเขา เขาบุ๋มทั้งข้างหน้า แล้วก็ซี่โครงข้างๆ คือเขามีภาวะเป็น เป็นโรคปอดเยอะอะค่ะ เป็นเหมือนปอดเรื้อรัง แล้วก็ รู้สึกว่าจะเป็นผังผืดด้วย
ก็อย่างที่เราทราบกันว่าการระบบหายใจมีหน้าที่สำคัญในการดำรงชีวิต เด็กที่มีปัญหาทางระบบหายใจก็คงจะมีความยากลำบากนะคะ สาเหตุที่เขาจะมีปัญหาทางระบบหายใจเรื้อรังเนี่ยมันก็เป็นไปได้หลายอย่าง ตั้งแต่มีปัญหาทางสมองเป็นความพิการของสมอง เป็นเด็กคลอดก่อนกำหนด ซึ่งปอดยังไม่พัฒนาเต็มที่ นอกจากนั้นก็ยังมีปัญหาเรื่องของทางเดินหายใจอื่นๆนะคะ เช่นความผิดปกติแต่กำเนิดของทางเดินหายใจพอเขามีปัญหาพวกเหล่านี้ก็จะทำให้เขาไม่สามารถหายใจได้ปกติ ร่างกายก็จะไม่สามารถแลกเปลี่ยนแก๊ส ไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างปกติ ซึ่งถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยเด็กกลุ่มนี้ก็จะต้องได้รับการดูแลอยู่ในโรงพยาบาลตลอด เพราะว่าเขาต้องใช้เทคโนโลยีต่างๆช่วย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องช่วยหายใจ เครื่องดูดเสมหะ ออกซิเจน หรืออะไรต่างๆนานา แต่ปัจจุบันเนื่องจากความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี อย่างที่เราทราบกันเครื่องช่วยหายใจสมัยนี้เนี่ยก็มี ระบบป้องกันที่ดี มีระบบเตือน มีระบบอะไรที่ดีขึ้น จนกระทั่งเราสามารถที่จะให้คนไข้กลับไปดูแลตัวเองที่บ้านได้ ถ้าเขาสามารถมีอุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้นะคะ ซึ่งสมัยเดิมๆเนี่ยเราก็ได้รับบริจาคแต่กว่าจะได้เครื่องช่วยหายใจเครื่องหนึ่งเนี่ยมันราคาเป็นแสนนะคะ หรือบางเครื่องก็แพงกว่านั้น ก็ต้องใช้ระยะเวลารับบริจาคนานกว่าที่พ่อแม่จะได้กลับไปนะคะ ก็ด้วยโครงการนี้เราก็สามารถที่จะจัดหาเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆ นอกจากเครื่องช่วยหายใจยังมีพวกเครื่องให้ออกซิเจน เครื่องดูดเสมหะต่างๆ ซึ่งจะช่วยให้การดูแลเด็กที่มีปัญหาทางระบบหายใจที่บ้านสามารถทำได้ดีขึ้นนะคะ โครงการนี้ก็มีวัตถุประสงค์ที่จะจัดหาอุปกรณ์ต่างๆที่จำเป็นสำหรับเด็กที่มีปัญหาทางระบบหายใจเรื้อรัง ไม่ว่าจะเป็นเครื่องช่วยหายใจเครื่องดูดเสมหะออกซิเจนหรืออื่นๆที่เกี่ยวข้องดังนั้นการที่เราจะให้เด็กคนหนึ่งกลับไปอยู่กับพ่อแม่ด้วยเครื่องมือทางการแพทย์ สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยเราต้องทำให้พ่อแม่มั่นใจว่าเขาจะสามารถดูแลลูกเขาได้ อย่างน้อยที่สุดเขาต้องรู้จักวิธีใช้เครื่องมือ รู้จักวิธีแก้ปัญหาเมื่อเมื่อมันเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นมาใช่ไหมคะ ถ้าเขามั่นใจแล้วเขาก็จะสามารถรับลูกไปอยู่ที่บ้าน การที่ลูกกลับไปอยู่บ้านเนี่ยข้อดีข้อที่หนึ่งก็คือดำรงชีวิตอยู่ในครอบครัว มีพัฒนาการที่ดีขึ้น เพราะว่ามันจะไม่ได้อยู่แบบอยู่ในโรงพยาบาลตลอดเวลาถูกไหมคะ แล้วก็ข้อดีอีกข้อหนึ่งก็คือถ้าอยู่ในโรงพยาบาลโอกาสที่จะติดเชื้อ เนื่องจากเชื้อโรคในโรงพยาบาลเนี่ยก็เป็นเชื้อที่ค่อนข้างดื้อยามาก เนื่องจากขณะที่อยู่ในโรงพยาบาลเตียงข้างๆล้วนแต่ใช้ยาที่ยาปฏิชีวนะหรือยาอะไรที่มันค่อนข้าง ขั้นสูงทำให้เชื้อโรคเนี่ยค่อนข้างรุนแรงนั้นเด็กที่กลับไปบ้านก็จะทำให้มีปัญหาเรื่องของเชื้อดื้อยาลดลง หรือการติดเชื้อซ้ำซ้อนลดลงนะคะ แต่จริงๆแล้วสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยพ่อแม่จะรู้สึกภูมิใจว่าจะสามารถให้การดูแลลูกของเขาเองได้นะคะ
คือเครื่องบางเครื่องเนี่ยไม่ได้ราคาแค่หมื่นสองหมื่นแต่ว่าเครื่องช่วยหายใจบางเครื่องราคา สามถึงห้าแสน แต่พอเรามีโครงการตรงนี้ค่ะเข้ามาปุ๊บเนี่ยแล้วเราให้อุปกรณ์ตรงนี้กับเขาเขาก็รู้สึกว่าเขาสามารถที่จะไปต่อข้างหน้าได้โดยที่มีพวกเราเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นให้
ขอบคุณโครงการค่ะขอบคุณ ขอบคุณจริงๆที่ที่ช่วยเด็ก
เดี๋ยวน้องจะได้กลับบ้าน ก็คือโดยการที่ได้เครื่องของโครงการเนี่ยกลับบ้านไปใช้ด้วย
เราก็ไม่รู้ว่าถ้าเราไม่ได้ร่วมโครงการก็คือเรา เราก็ไม่มีทุนทรัพย์ที่จะไปซื้อเครื่องมือ ร่างกายน้องก็จะไม่แข็งแรง
คือคุณหมอน่ารักมากๆที่ที่บอกคำแนะนำทุกอย่าง ช่วยทุกอย่าง คือแม่เพิ่งมีลูกคนแรกแล้วก็ไม่รู้ว่าการรักษาของเขาอ่ะมันเป็นยังไงมั่งถ้าไม่มีคุณหมอหรือไม่มีโครงการนี้ดีๆไม่รู้จะทำยังไงแล้วค่ะหาที่สุดไม่ได้แล้วอ่ะจริงๆ
เราก็อยากให้เด็กๆที่มีปัญหาทางระบบหายใจเรื้อรัง สามารถกลับไปใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านได้อย่างเป็นสุข ครอบครัวมีโอกาสดูแลลูกได้ใช้ชีวิตร่วมกันนะคะ ก็เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ ก็สำหรับคนที่มีปัญหาทางระบบหายใจนะคะ โดยเฉพาะผู้ปกครองที่มีเด็กที่มีปัญหาทางระบบหายใจเรื้อรัง ก็ทางโรงพยาบาลจุฬาก็ยินดีที่จะรับให้คำปรึกษานะคะ